ละครชีวิตรักเมียมาเฟียตอนที่3ตะวันหลังจากที่ให้โมรียืมเงินไป 30,000 บาทแล้วเขาเองก็ต้องทำงานพิเศษทำงานหนักจนไม่มีเวลาพักร่างกายจึงน็อกไป ต้องเข้าโรงพยาบาลแต่โมรีไม่เคยคิดจะมาเยี่ยมเยียน โม เรานอนโรงพยาบาลคืนที่3แล้วนะ ไม่เห็นโมมาเยี่ยมเราบ้างเลยอ่ะ โอ๊ยโมอยากไปมากเลยจ้ะตะวัน แต่โมไม่ว่างจริงๆ เนี่ย โมเพิ่งจะได้งานลางานเขาก็คงจะไม่ได้เจ้านายไล่ออกแน่เลยจ้ะ หรอ โมได้งานแล้วหรอตะวันดีใจด้วยนะ งานอะไรอ่ะ งานบริษัทนะจ๊ะเป็นเลขาต้องไปเช้ากว่าจะกลับก็ดึกดื่นเสาร์อาทิตย์ก็ต้องตามเจ้านายไปประชุมที่นั่นที่นี่ ก็เลยไปเยี่ยมตะวันไม่ได้แต่โมก็ส่งความคิดถึงทางโทรศัพท์ได้นะ โอเคจ้ะตะวันเข้าใจแล้ว แล้วตะวันน่ะป่วยเป็นอะไร แค่พักผ่อนน้อยนะจ๊ะหมอบอกว่านอนหลับไม่เพียงพอ โอ้ยแค่นี้เองโมก็ตกอกตกใจนึกว่าเป็นมะเร็ง เดี๋ยวก็หายก็แค่พักผ่อนน้อยพอดีแหละนอนโรงพยาบาล3 คืนก็นอนให้เต็มที่เลยนะจ๊ะ จ้ะ แต่ถ้าเราได้เจอโมอ่ะเราต้องดีวันดีคืนแน่เลย เดี๋ยวก็ค่อยเจอกันอุ๊ยแค่นี้นะจ๊ะเจ้านายเรียกแล้วอ่ะ พี่โมคะ ได้ยินแว่วๆตะวันไม่สบายเหรอคะ ใช่จ้ะไม่สบายมากเห็นว่าหมอบอกว่าพักผ่อนน้อยก็เลยได้แอดมิด3 คืนละ เราอ่ะก็ไปเยี่ยมสิ ค่ะค่ะนารีจะไปเยี่ยม เดี๋ยวนารีอ่ะทำอาหารอร่อยๆไปฝากตะวันเขาจะได้ดีขึ้น จ้ะ งั้นก็ฝากด้วยนะทำอาหารอะไรก็บอกเขาด้วยว่าพี่เป็นคนทำ เอ้าแล้วพี่โมไม่ไปด้วยเหรอคะทำไมจะต้องฝากนา ไม่ไปจ้ะพี่จะไปช้อปปิ้งกับคุณชาคริตไม่ไปไม่ได้หรอกเขาบอกว่าเขาจะซื้อกระเป๋าให้พี่อ่ะใบละตั้ง 80,000 ไม่ไปก็โง่ละ แล้วตะวันล่ะคะ อุ๊ยก็แค่พักผ่อนน้อยบอกให้นอนเยอะๆเดี๋ยวก็หายเองแหละ นารีรู้สึกเสียใจแทนตะวันแต่ก็ไม่รู้ว่าจะห้ามปรามพี่สาวอย่างไร นารีมาเยี่ยมตะวัน ชายหนุ่มรู้สึกผิดหวังที่เห็นเธอแทนที่จะเป็นโมรี โมละนะโมไม่มาเยี่ยมเราเหรอ พี่โมเขางานยุ่งนะจ๊ะ มาไม่ได้ งานยุ่งแค่ไหนโมก็น่าจะสละเวลามาเยี่ยมเราบ้างอ่ะ อย่าโกรธพี่โมเลยนะนี่ไงพี่โมเขาก็ทำอาหารมาให้ตะวัน ตะวันกินเยอะๆนะจะได้หายเร็วๆจ้ะก็ยังดีที่ยังมีอาหารฝากมาให้ แล้วนี่ตะวันไปทำอะไรมาถึงได้ป่วยหนักอ่ะ เราทำงานหนักไปหน่อยอะจ้ะ มีปัญหาเรื่องเงินหรอ ยืมนาก็ได้นะนาก็พอมี โมเขายืมเงินเราไปหลายหมื่นน่ะเราก็ต้องหา โธ่ตะวันเอ้ย นารีรู้สึกสงสารและเห็นใจเพื่อนแต่ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยเหลืออย่างไร ตะวันยังพักรักษาตัวอยู่แม่เขาเองก็รีบร้อนมาเยี่ยมเช่นกัน ตะวันเป็นยังไงบ้างลูกแม่รู้ข่าวจากอาทินก็รีบมาเลย ไม่เป็นอะไรมากหรอกครับแม่แล้วพี่ทินล่ะครับไม่มากับแม่หรอ พี่เขาก็ต้องไปดูงานด่วนนะลูกก็เลยให้แม่มาเฝ้า ผมไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกครับแม่กลับเชียงใหม่ไปก่อนเลยก็ได้หมอจะให้ผมกลับบ้านพรุ่งนี้แล้ว ทำไมต้องโหมงานหนักด้วยนะลูกแม่ถามหมอแล้วหมอบอกว่าลูกทำงานหนักครอบครัวเราก็ไม่ได้ยากจนอยากได้อะไรก็ขอแม่สิ ผมอยากทำงานด้วยตัวเองนี่ครับแฟนผมจะได้ภูมิใจ แม่ละอยากเห็นหน้าแฟนแกจริงๆแม่ของเขาส่ายหน้าแล้วนั่งเล่นโทรศัพท์ฆ่าเวลาแล้วเห็นคลิปข่าวชายหญิงกอดจูบกันกลางที่สาธารณะ มีคนถ่ายคลิปมาได้ก็บ่น เด็กสาวๆสมัยนี้หน้าด้านหน้าทนกอดจูบกับผู้ชายไม่อายใคร ข่าวอะไรหรอครับแม่ ก็คลิปนี้นะสิผู้หญิงกอดจูบผู้ชายกลางถนนหน้าไม่อาย แล้วแม่ของตะวันก็ส่งคลิปให้เขาดูทันทีที่ตะวันเห็นเขาก็ตกใจแทบช็อกเพราะเป็นโมรีคนรักของเขานั่นเอง โม ตะวันตะวันลูกตะวัน <laughs> ตะวัน แม่หยุดร้องไห้เถอะครับร้องไห้ไปก็ไม่มีประโยชน์หรอก แม่ผิดเอง แม่ไม่น่าเอาคลิปให้ตะวันดูเลยแม่ไม่คิดว่าผู้หญิงคนนั้นจะเป็นแฟนตะวัน แม่เลิกเรียกผู้หญิงสารเลวคนนั้นว่าเป็นแฟนตะวันเถอะครับ มันก็แค่หลอกใช้หลอกเงินตะวันเท่านั้น ตะวันคงรักผู้หญิงคนนั้นมากนะลูก เขาถึงได้ช็อกไปขนาดนี้แค่ได้เห็นคลิปเอง ผู้หญิงคนนั้นไม่คู่ควรกับความรักของใคร ควรที่จะโดนดีซะมากกว่า ลูกจะทำอะไรอะอาทินอย่านะลูก ทำแน่ครับผมไม่ปล่อยให้คนที่ทำให้ตะวันเป็นแบบนี้ให้อยู่รอดหรอก อย่านะลูกถ้าพลาดพลั้งไปเกิดติดคุกขึ้นมาแม่จะทำยังไงแม่เสียน้องไปแล้วอย่าให้แม่ต้องเสียอาทินอีกนะลูก ผมไม่ทำอะไรให้ตัวแม่แล้วก็ตัวผมเดือดร้อนหรอกครับ แม่อย่าห่วงเลยผมมีวิธีจัดการของผม ชายหนุ่มตาวาวโรจน์ด้วยความแค้นเคือง เขาแอบตามสืบทุกคนในบ้านจึงเห็นว่าโมรีมักจะชอบออกไปเที่ยวกับผู้ชายที่ชื่อชาคริต นิสัยอย่างนี้นี่เอง ผู้หญิงสารเลวกล้าหลอกใช้น้องฉันเหรอ เอ๊ะ ใครอ่ะ มาแอบมองอยู่ตรงนั้นนะใคร ชายหนุ่มตกใจรีบเดินหนีแต่นารียังตาม ใครน่ะมาด้อมๆมองๆ ตะวันหรือเปล่า หน้าตาคล้ายตะวันเลยตะวันตะวัน ชายหนุ่มเดินหนีไปหญิงสาวจึงรู้สึกแปลกใจมาก เหมือนตะวันเลยไม่รู้ใช่หรือเปล่าเราเรียกขนาดนี้ทำไมยังไม่หันมา โกรธอะไรเราอีกล่ะ อาทินเป็นพี่ชายฝาแฝดของตะวันเขาสั่งให้ลูกน้องจับตัวโมรีมาที่ไร่ของเขา อย่าให้พลาด ผู้หญิงอยู่บ้านหลังนั้น ครับนายไม่ต้องเป็นห่วงผมจะจับตัวไปส่งให้ได้ครับ ดีอย่าให้สาวมาถึงตัวฉันนะ รับประกันครับนายคนของผมมืออาชีพ ฉันได้ยินมาว่าพรุ่งนี้หล่อนมีนัดกับผู้ชายที่ชื่อชาคริตอยู่ที่ร้านอาหารแกออกไปดักรอได้เลย ครับนายไม่ต้องเป็นห่วง ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเมียมาเฟียค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะคะ เอาใจช่วยให้โมรีรอดพ้นจากเงื้อมือมาเฟียอย่างอาทินนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ